ค่ะ ฉันนางประจูสมัยโพแก้วค่ะ ดิฉันเป็นโรคเบาหวานมา เสร็จแล้วก็มารักษาแบบมาทำแผลกับอนามัยนี่แหละ แล้วต่อมาก็ได้มาพบกับหมอวิวค่ะ หมอวิวแนะนำให้ทำกายภาพแบบว่าหายใจค่ะ ท่าที่หนึ่งกับท่าที่สาม ดิฉันทำแล้วแล้วก็ได้ผลค่ะ แผลก็ไม่เจ็บ แผลก็หายอย่างไว อีกอย่างหนึ่งนอนก็หลับลึกค่ะ ขับถ่ายตอนแรกเป็นลูกกระสุนค่ะ เป็นขี้กระต่ายต่อมาได้ทำแบบนี้หายใจครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สามค่ะ ขับถ่ายดีมากค่ะ หลับดีหลับลึกค่ะ แล้วแผลก็ดีขึ้น อืม แล้วต่อมาก็ กินได้ นอนหลับ ขาที่ยกไม่ได้ก็ยกได้ <laughs> เมื่อก่อนมันล้มแผะล้มแผะกล้ามเนื้อไม่มีแรงค่ะ เดี๋ยวนี้ดีมาก อยากให้ทำแบบนี้ทุกคนเลย หายใจลึกๆ ท่าที่หนึ่งกับท่าที่สาม แล้วก็พยายามนั่งแล้วลูบขาค่ะ แบบหมอวิวบอกค่ะ อาการเราจะดีขึ้น จากแผลที่เราไม่รู้ว่าแผลเราไปโดนอะไรมา การเจ็บปวดก็ดีขึ้นค่ะ ไม่ปวด นอนหลับ กินได้ แต่เราก็กินปริมาณที่เราควรจะกิน ค่ะ ก็หายใจลึกๆ แบบหมอสอน หมอบอก ทำตามคุณหมอแล้วเราจะดีขึ้น โรคเราก็จะจางลง อืม